ทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่มัน มาจากการ confession คำที่เธอบอกว่าชอบฉันทำให้ปวดฟันสับสนไปหมดเลย เธอก้าวเดินไปกับฉัน stranger.
ชอบวิ่งหรือตีแบดมากกว่า คือชอบทั้งคู่จริงๆชอบตีแบดมากเลย แต่ว่าคือไม่ชอบเล่นแบบคู่อะนึกออกไหม คือเป็นคนแบบชอบเล่นคนเดียวแบบ คือไม่ได้หมายถึงว่าเล่นกับเพื่อนไม่ดี แต่ว่าชอบแบบเล่นเดี่ยวแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่ชอบเล่นคู่ เพราะว่ามันยึกยักแบบเฮ้ยอาจจะอย่างไงอะไรอย่างงี้ใช่ แล้วก็จริงๆชอบวิ่งเพราะว่ารู้สึกว่าก็ได้วิ่งคนเดียวดี แบบรู้สึกเหมือนได้อยู่กับตัวเอง วิ่งไปเรื่อยๆ ตามทางตามใจ ในปคมใครตีเก่งสุด เอามันจะมีหลายประเภท คิดว่าเกตน่าจะเก่งสุดหรือเปล่า แบบโดยรวมเฉลี่ยแล้ว คือน่าจะเป็นคนที่ตีแรงตีรับลูกแม่นแล้วก็เล่นบ่อยเกตน่าจะตีเก่งสุด ส่วน tier เดียวกันเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นหนูไข่มุกจิว อันนี้ไม่รู้อวยไหม แต่หมายถึงว่ารู้สึกว่าเป็น tier เดียวกันแต่ว่าคนละแบบ ก็คือไข่มุกอาจจะตีแรงมากแบบตีแรงมากมากคือมันแรงแขนเยอะมากทุกคนแบบดังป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 ังทุกลูกที่ตี ใช่ แต่ว่าจะชอบตีออก คือพอมันแรงเยอะเกินมันชอบตีออก ใช่ ส่วนหนูรู้สึกว่าหนูอะแค่รับลูก หนูรู้สึกว่าตัวเองอะรับลูกแม่นมากแบบรับโดนประมาณแบบเกิน 80-90 แต่ว่าหนูตีไม่ค่อยแรงอะคือหนูไม่ตบลูกด้วยแหละ หนูก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ส่วนจิวนี่ก็จะเป็น feel เดียวกันก็คือรับลูกแม่นแต่ว่าชอบหยอด หยอดอยู่อย่างนั้น คือไม่ตีไปไหนเลยหยอด เล่นด้วยแล้วเหนื่อยมาก คืออยู่หน้าเน็ต คิดถึงเจลลี่มาก หนูอะหนูคิดถึงเจลลี่มาก ทำไมเจลลี่ต้องไปเรียนด้วย เจลลี่เลิกไปเรียนได้ไหม เจลลี่ปิดเทอมได้ไหม ไม่มีใครเล่นด้วยเลย ให้น้องมันจบ จริง หนูไปเรียนแล้ว วันนั้นหนูเจอเฮ้ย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 ขอเล่าหน่อย วันนั้นเจอแฟนคลับด้วยที่มอ เป็นครั้งแรกเลยที่แบบเจอ แล้วน้องเจอกันหน้าร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่ง แล้วแบบว่ากำลังจะเดินเข้าไปซื้อของกับเพื่อนพอเอ๊ะเดินออกแล้วน้องกำลังจะเดินเข้ามาซื้อของ แล้วน้องก็แบบ พี่หวีหนูชอบมาสกามากเลย <laughs> อย่างนี้เลย แล้วหนูก็บอกว่าจริงเหรอเต้นด้วยนะน้องก็บอกชอบมากเลย แต่ happy นะ แบบช่วงนี้รู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงาน I love my job เลยล่ะ อย่างวันนั้นคือหนูก็สงสัยตัวเองมากว่าหนูถ่ายงานไปได้ไง แบบหนูทำวันนั้นหนูทำเยอะมาก หนูไปเรียน นั่งคุยกับอาจารย์ติดฝน2 ชั่วโมงกลับมาอาบน้ำแต่งหน้า ไปถ่ายงาน ถ่ายงานไป2คลิป3คลิป แล้วก็ทำอะไรต่อไปเซ็นงานจริงๆต้องเข้าไปซ้อมด้วยแต่ว่าไม่ทัน หนูเห็นหูจิงโจ้แล้วหนูชอบมากเลยอะแบบแอบอยากใส่นะ จริงๆแบบพูดได้ไหมพี่จี้ว่า หนูเห็นชุดเซมแล้วด้วย น่ารักมาก ไม่รู้หนูชอบเมื่อไหร่จะได้เจอจิงโจ้ เรียกได้ว่า coming soon เลยล่ะ เรียกได้ว่าใกล้กว่าที่คิด เอ้ย ก็อาจจะไม่ได้ใกล้กว่าที่คิด แต่ก็ใกล้อยู่ แบบเป็น feel ว่าอยู่ในช่วงการทำงานแล้ว ไซโคก็ไม่นานเกินรอ เรียกได้ว่าใกล้เลยล่ะ อยากดูไซโคอยากให้ได้ดูแล้วเหมือนกันฮะใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเป็นว่าทุกคนได้ดูแน่นอน เรียกได้ว่ามีกำหนดการแล้ว หนูรู้ แต่ไม่บอก Any estimate month when we may be able to see Psycho? This year, this year, this year. เอาเป็นว่าปีนี้ได้ดูนะจ๊ะ เม็ดเยอะ <laughs> ไม่ก็ปีนี้จริงๆ ปีนี้จริงๆ ไม่หรอกหรอก ไม่บอกอะไรแล้ว เดี๋ยวหนูจะโดนว่า หนูพูดไปเยอะแล้วเนี่ย หลายอย่างเลย ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า พูดไปตั้งเยอะ วันไหนจิวจะยอมไปวิ่งด้วยงับ หนูก็ทำการแบบเรียกตัวแล้วนะคะ วันนี้ก็ทำการเรียกตัวน้องจิวออกมาแล้ว แต่น้องจิวบอกว่าไม่ทัน เพราะว่าจองคอร์ตไว้ตอนบ่ายสอง แต่ว่าน้องจิวแบบเหมือนแบบเพิ่งรับทราบว่าเออจะต้องมาเนี่ยประมาณบ่ายโมงครึ่ง ก็เลยเหมือนแบบบอกว่าไม่ทัน แต่ว่าชวนแล้วนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราจะหาแน่นอน เพราะว่าอยากวิ่งด้วย แต่หนูคิดว่าหนูน่าจะไม่ได้แบบขึ้น pace ไปมากแบบ pace ขึ้นไปเร็วมากกว่านี้แล้วนะทุกคนแบบว่าทุกคนอาจจะดูคาดหวังว่าหนูจะขึ้นไปถึง pace 5หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ จริงๆ รู้สึกว่าอาจจะยังเหมือนพอวิ่ง pace 6เหมือนมีช่วงที่แบบว่าพยายามวิ่งให้แบบอยากรู้ว่าตัวเองจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนนี่ใช่ไหมก็เลยเหมือนแบบลองวิ่ง จริงๆรู้สึกว่าก็ยังวิ่งได้อีกนะ แบบหมายถึงว่ายังอาจจะขึ้นไปเป็น5ปลายๆได้ ไม่รู้คิดเห็นส่วนตัวอาจจะเป็นการคาดเดา แต่รู้สึกว่ามันเป็นการวิ่งที่แบบไม่ค่อยมีความสุขอะเป็นการวิ่งที่แบบเหนื่อยอะเอออาจจะกลับไปอยู่ที่6ดีแล้วประมาณนี้ เพราะว่าเหมือนได้วิ่งเรื่อยๆดีแล้วขับรถไปรับเหรอ ได้ดี วันนี้รับส่งเลยวันนี้รับส่งมีน้องไข่กับพี่ฟางเฮ้ยจริงๆแบบว่าไม่เคยขับรถให้รุ่นพี่นั่งเลยแบบ น่าจะมีแค่พี่เอิญคนเดียวที่เคยขึ้นรถหนู แล้วก็พี่ฟางวันนี้ ตั้งแต่เริ่มวิ่งมาไปวิ่งกับใครสนุกสุด ถ้าเอาเป็น feel ว่าหลังจบวิ่งเสร็จแล้วอยู่กับใครสนุกสุดน่าจะเป็นเจลลี่ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ชอบคุยกับเจลลี่ ใช่ ก็อยากไปวิ่งกับเจลลี่อีก แต่ว่าถ้าเอาเป็น feel แบบวิ่งด้วยได้นานๆ แบบก็น่าจะเป็นสาวน้อย แบบสาวน้อยวิ่งวิ่งด้วยได้นานๆค่าน้ำมันเดือนนึงแพงไหมแพงมาก น่าจะประมาณ 3,000ไหม2-3,000คือขับรถเยอะอะแบบขับไปหอเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้แบบถนนมันทำทางแล้วคือหนูรถติดนะมากแล้วหนูแบบหนูชอบรถติดคือขับรถถ้าขับรถเฉยๆอะหนูจะไม่ง่วงเว้ยทุกคนแต่ว่าถ้าขับรถติดอะง่วงนะคือหนูไม่คุ้นทางทั้งสองทุกที่ที่หนูไปอะคือหนูแบบจำทางไม่ได้หนูเป็นคนจำทางแบบยากมากคือถ้าทุกคนจำได้แบบว่าหนูแรกๆอะที่แบบมาเป็น BNK ใช่ปะหนูก็ขับรถจากคอนโดหนูไปหอทุกวันใช่ปะแต่ว่าหนูกว่าหนูจะจำทางได้โดยที่ไม่ต้องเปิด map เลยอะก็นานอยู่นะแบบเกินครึ่งปีอะไรอย่างงี้เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าตัวเองพูดเยอะขึ้นมากแบบล่าสุดไปนั่งเล่นบอร์ดเกมกับพี่แอลก็พูดอยู่อย่างนั้นไม่แต่ว่าปกติหนูไม่พูดแบบหนูพูดไลฟ์เยอะแต่ว่าหนูไม่ค่อยคุยกับแบบหนูไม่ค่อยกล้าคุยกับคนอื่นไงแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าได้คุยกับคนอื่นๆเยอะมากแบบคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารุ่น6ก็แบบได้คุยกันเยอะขึ้นนู่นนี่นั่นหนึ่งวันกินอะไรบ้างหรอคือส่วนใหญ่แล้วน่ะจะเน้นไปที่ขนมเพราะว่า มีขนมอยู่ในตู้ตลอดเวลาเลยล่ะก็จะกินไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้สึกว่าต้องพอจะกินข้าวตอนที่ตื่นมาแล้วก็รู้สึกหิวมั้งประมาณแบบเที่ยงๆก็กินข้าวกินข้าวเสร็จทันทีก็คือจะกินขนมเลยหนึ่งอย่างอาจจะเป็นเค้กอะไรก็ได้หนึ่งอย่างขนมอะไรก็ได้หนึ่งอย่างพอกินขนมเสร็จแล้วแล้วก็บ่ายๆจะเริ่มอยากกินขนมอะไรอีกสักอย่างก็จะเริ่มกินขนมอีกสักอย่างนึงเสร็จแล้วพอไปหอซ้อมก็จะรู้สึกว่าต้องกินน้ำหวานก็จะกินน้ำหวานกินน้ำหวานเสร็จก็จะรู้สึกว่าต้องกินข้าวอะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็จะกินข้าวกินข้าวเสร็จก็จะมีคนเอาขนมนู่นนี่นั่นมาแบบเวลาอยู่หอก็จะแบบมีคนนู้นคนนี้ใช่ไหมล่าสุด AR ก็ซื้อแคบหมูมาแคบหมูก็นั่งกินแคบหมูแล้วพอไปถ่ายงานพี่ก็เลี้ยงพี่ทีมงานก็เลี้ยงน้ำก็เลยกินน้ำแล้วพี่เขาก็เลี้ยงขนมด้วยก็เลยกินขนมและเจลลี่ก็ซื้อวิปครีมมาก็แย่งเจลลี่กิน <laughs> ก็คือแบบทุกคนมีอะไรหนูก็กินหมดเลยอะใช่คือกินเยอะมากก็เลยต้องออกกำลังกายไงใช่ใช่แต่ว่าหนูอาจจะโชคดีตรงที่หนูไม่ค่อยกินของทอดมั้งแบบหมายถึงว่าไม่กินแบบแล้วคือหนูไม่ชอบกินข้าวด้วยไงหมายถึงแบบเม็ดข้าวอะหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอะกินอะมื้ออาหารหนูอะเป็นโปรตีนเยอะใช่ไหมแต่ว่าหนูเอา carb ไปกินขนมแทนประมาณนั้นแบบถ้าแบบว่ากินมื้ออาหารก็จะเป็น feel แบบกินไก่ย่างไก่ข้าวไก่ย่างที่กินข้าวไม่หมดอะไรเงี้ยแล้วก็กินขนมแทนเพราะว่าจะได้มีแรงประมาณนั้นก็คือ feel ว่า balance เอาว่ากินอะไรไปเยอะแค่ไหนแล้วอะไรอย่างงี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.